ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้ทุกคนครับพบกับผมนะครับปามี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาครับ อยู่หนองปลาไหลครับหมายครัวริมอ่างครับ นี่น้องพงเฮ็ดกับข้าวครับ มาฮอดค่ำเลยครับน้องพงเลิกงาน5 โมง ต้มไก่ครับ <laughs> เอาบรรยากาศแซ่บบักคักครับ สหามาฮอดครับน้องพงกำลังเฮ็ดกับข้าวมุงผักบ่ทันได้เฮีย หิวข้าว แล้วก็ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวนึ่งมา กระติบหนึ่ง เดี๋ยวละนี่ นึ่งมากระติบหนึ่งเลยนี่ ต้มไก่ครับมาบรรยากาศ นี่ครับข้าวเหนียว ต้มไก่นำกันแซ่บๆครับ ไหนมึงลงเบ็ดแล้วครับ มากับไอ้ถิ่น นะครับ ห้าขัน มืดเลยเด้อครับ บ่ทันได้ปั้นเหยื่อตีลงเฮีย จักหน่อยพุ่นละ เอาจักหน่อยก็ผสมเหยื่อก็ปั้น น้องผงเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ เหยื่อมื้อนี้ก็ ปั้นมา ถุงหนึ่งครับ ไอ้ นะครับ หัวเชื้อ ลูกตาลครับ ผสมไผ่เขียวน้อยหนึ่ง นี่ กับมะพร้าวประมาณผสม นะครับ เนี่ยมื้อนี้ เดี๋ยวผสมลงก่อนแล้วก็ให้น้องผงเก็บข้าวเก็บกับข้าวแล้วกันครับ ไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งครับนี่ครับ ไอ้ถิ่นมาก่อนก็ได้ห้างหนึ่งละ หน้าข้างๆนี่ลายบาอยู่ครับ บรรยากาศดีครับลมก็บ่แห้งปานใด แล้วจั่งใดก็ ลงเบ็ด ผสมเหยื่อตีเบ็ดแล้วก็เฮ็ดกับข้าวแล้วพุ่นน่ะกินข้าวน่ะอีสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับ น้องพงเฮ็ดว่าน้องคุณทำอะไร ตำถั่ว ตำถั่ว
เตรียมของอย่างดีมีดก็ลืม
<laughs> มีดก็ลืมครับเนี่ย ไม่ใช่มีคัตเตอร์ นี่ครับ ต้มไก่อะ แซ่บเลยมันเนี่ย แซ่บบักคักมันเนี่ยต้มไก่อะ
โอ้ไฟหนีคน
ยอดเลย เดี๋ยวจะใส่หอมครับ แล้วผมก็ตำใจ นี่ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ส้มเหยื่อเรียบร้อย นะครับ บรรยากาศในเมือง ใส่ทิชชู่เห็นดี เห็นป่ะ ห้อยไว้ ครับ เป็นอย่างไรมาประมาณว่ากันติดตามกันยาวๆครับผม อ่างค้าง บรรยากาศกัน เงียบกันเบิดทุกบาร์ นี่ห้องไอเซนนี่ก็เงียบ อยากกินข้าวแล้วก็กางมุ้งดูให้น้องผมมาคุณ เมื่อน้องผมกินข้าวต่อเบ็ดเงียบ เมื่อน้องผมกินกับข้าวต่อแล้ว ได้เสร็จได้ยัง
ได้แล้ว
ในหอมอะไรซอยไปหรือยัง
ซอยไว้แล้ว
ตามร้านค้าเปิดอยู่
ขี่มากก็บ่เห็นคนเลย
แสดงว่ามัน
ได้ไปซื้อยัง หอม หอมกับใบกะเพราครับ ใส่แซ่บๆ ใส่ละ แซ่บบักคักพี่น้อง ตัวนั้นฮ้อน อุ้ย ชิมก่อน แซ่บบักคัก ไอทินมาเนี่ยกินข้าวด้วยไอทิน ต้มไก่อะ ตำแตงมาตำถั่ว นะ เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวจัดสถานที่กินข้าวก่อน ก็แล้วละปิดไปก่อน
ตามมาแล้ว
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วจัดสถานที่กินแล้ว เอาคงกินแล้วเข้า ไปไหม ฮะ แซ่บบักคักก็เลยนะ เสียดายว่าอยู่ฮักกับน้องมึงต้มไก่ ข้าวเหนียวเป็น ติบ นะ <laughs> กลายไปกินข้าวนอกบ้านบรรยากาศดีขนาด ปลาบ่ได้บ่สำคัญ <laughs> สำคัญในบรรยากาศครับ ดีใจแล้วได้ตีเหยื่อลงน้ำ นี่ครับ ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ ผมกินข้าวครับมื้อนี้ พุ้นนะ เด็กป่าเนาะ ไปถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ก็แล้วไปครับ พุ้นนะ มื้อเช้าพุ้นนะ ถ่ายบรรยากาศกับเบิ่งผลงานอีก อีได้บ่ โอเคครับ บรรยากาศหลังลม เมื่อกี้นี่ลมพัดอย่างแฮงไง ลมละ กางมุ้งนอนให้น้องฝูงแล้วครับเนี่ย นี่น้องฝูงนอนนะ นั่นนะ พักกันน้องฝูงนะ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิเที่ยงคืนแล้วนะครับ เป็ดก็เงียบโพด นาข้างๆ ก็ย้ายไปฝั่งพุ้นละ ย้ายไปฝั่งนี้ ไอ้ถิ่นก็เงียบ นี่ก็เงียบ ลมนิ่งแล้วครับ นี่ ก็นะ เดี๋ยวเที่ยงคืนเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็นอนมาตี 5 6 โมงค่อยมาล้ำมันใหม่ บ่ได้พอโตกระสังบ่ทันได้ลงน้ำนะ ประมาณตี 5 มา น้องฝูงก็นอนแล้วนะ น้องฝูงอะ เอาทัพเปอร์มาปูนอนอย่างดี เปิดพัดลมน้อยพร้อมเลย เพิ่นเอาของกินเพิ่นนะ ขนม อิหยังนะ ขนมข้าวต้ม นี่ แตงโม โอเคครับผม เดี๋ยวเที่ยงคืนเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ ปลาบ่กินก็นอนฮะ ตี 5 6 โมง ค่อยว่ากันใหม่ ถ่ายบรรยากาศยามเช้า นี่ หน้าแบบนี้นี่ก็ร้องเพลงเอานะ โอเคครับ ตอนเช้าว่ากันใหม่ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 ครึ่งครับ ท้องฟ้าบรรยากาศดีครับ ปลาก็บ่กินจักโต เปลี่ยนเหยื่อไว้ตั้งแต่เที่ยงคืน นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า มาข้างๆ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบนึงครับ น้องผมก็บ่ทันตื่นอยู่ นอนเลยครับ น้องผมก็ได้ ครับ เปลี่ยนเหยื่อกันอีกทีนึง จะเป็นจั่งใด ปลากินบ่ เมื่อคืนก็บ่กิน มื้อเช้าอีกกินบ่เนี่ย นะ ลังหนึ่งหย่อนละ นี่ลังนี้หย่อนแล้วเนี่ย เฮ็ดสู้ตกละ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ ลองเบิ่งว่าปลาอีกินอีอันนี้อีกบ่ เป็นจั่งใด สิหมานบ่ กระสังก็บ่ทันได้ลงน้ำอยู่ครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง เมื่อคืนก็ว่าเมื่อคืน เว็นก็ว่าเว็น <laughs> ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนสายๆ ครับ 4 โมงเช้าละ อีกลับแล้วครับเนี่ย จักหน่อยก็เก็บเบ็ดละ ผลงานมื้อนี้ก็มีแต่ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนน้อย ไอ้ทินก็ได้ปลานิลอยู่ หางหนึ่งสองหางครับ แช่ไว้ นี่ครับ บรรยากาศแดดก็เริ่มออกละ นาข้างๆ กันยังอยู่อยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็มาใหม่อีกนาผู้หนึ่งข้างๆ นี้ แดดดีครับ บรรยากาศดีอยู่ ก็เริ่มฮ้อนละ น้องผมก็อยากกลับละ หน้าบูดหน้าเบี้ยวละ อยากกลับบ้านละ นะ ปลาก็กินเรื่อยๆ อยู่ ปลาตะเพียนก็มาข้างเงี้ย อยากกลับแล้วเหรอ ทำไมอยากกลับ ร้อน
ดูต่ออีกคืน
เออ น้องผมก็ได้ ครับผม เดี๋ยวอีเก็บเบ็ดจักหน่อยก็อีกลับละ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน เดี๋ยวให้เบิ่ง ได้แต่ปลาตะเพียนน้อย ก็พอได้ทอดอยู่ คันได้ทอด มีแต่ไส้นะ บ่ทันได้ปลดอยู่ หลังข้างก็น่าจะคือกัน เห็นเด้อ ไปเบิดละ เห็นบ่ นั่นแหละ ใส่ขอถอด เบิ่งห้องไอ้ถิ่นมันนี่ ถิ่นก็ได้ปลานิลอยู่ห่างหนึ่ง ไอ้ถิ่นนะ เห็นบ่ ปลานิลปลาตะเพียน ได้ขอทอด ขอต้มอยู่ บรรยากาศก็ดีครับ นี่ก็ได้แต่ปลาตะเพียนเนี่ย ไซส์นี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บของ เก็บเบ็ด เก็บหยังก็สิกลับละ คลิปนี้ก็สิมีเพียงแค่นี้นะ บ่มีหยังหลายหรอก ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับเบิ่งรับฟังเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป มื้อหน้าสิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม่องใดก็ค่อยว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ น้องภูมิสวัสดี <laughs> โอเคครับผม